พอจะเนี่ยปรับความเข้าใจกับทรงพลได้ไหม
ขอโทษนะทรงพล ต่อไปนี้เราจะตั้งใจเรียนแล้ว
ทรงพลเธอจะให้อภัยเขาไหมเนี่ยเขาขอโทษเธอแล้วเนี่ย
ให้อภัยครับ
ทรงพลก็ต้อง จุ๊บณัฐริดาแล้วแหละ
ดีกันนะครับจุ๊บมั่ว
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
เข้ามาได้เลยค่ะ 17998436 เราจะมาทำกิจกรรมให้นักเรียนรุ่นน้องคัดเลือกนักเรียนรุ่นพี่ที่เกลียดที่สุดนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยค่ะ Let's go อยู่แบบเดิมเลยนะคะ เนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นวันเปิดเทอมวันที่2ของการเรียนในโรงเรียนชิชินะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูก็เลยมีเซอร์ไพรส์ค่ะ คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนรุ่นน้องเนี่ยเขาได้ทำการสารภาพออกมาว่าเขาเนี่ยไม่ชอบนักเรียนรุ่นพี่ผู้หญิงคนไหน ว่าครูเบื่อมากเลย คือเขาชอบมาฟ้องนู่นฟ้องนี่กับคุณครูอ่ะครูก็ไม่อยากจะฟังแล้วครูก็เลยอยากจะให้เขาเนี่ยบอกตรงๆไปเลยค่ะ ว่าเขาไม่ชอบคนไหน มีอะไรติดใจกันเนี่ยจะได้ขอโทษขอโพยกันไปให้มันจบๆนะคะ
Okay.
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะขอเช็คในเรื่องของการแต่งตัวก่อนนะ ว่ามีใครที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนของเราหรือเปล่า แล้วแอบเข้ามาแบบว่า ครูว่านะครูว่าชุดเนี้ย ไม่ผ่านดิปะวะชุดเนี้ยมันเหมือนพนักงาน มันไม่ใช่ชุดนักเรียนนะครูขอเอาออกแล้วกันนะครูขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็นักเรียนคนนี้เนี่ยทำไมเธอใส่เสื้อเกราะมาโรงเรียนด้วยครูรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะถ้าอย่างนั้นเนี่ย เฮ้ยทำไม อันนี้คือนักเรียนของโรงเรียนเราเหรอคะเนี่ยคือเธอปิดเทอมไปประมาณปีหนึ่งเนี่ยตอนที่เป็นโควิดเนี่ยเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอคะเกิดอะไรขึ้น เด็กชายภูวดลนักเรียนม 3/1 ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรทำให้เขาเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะ เสื้อผ้าไม่ใส่สักเต็มตัวครูขอโทษด้วยนะภูวดลเธอต้องกลับบ้านไปก่อนนะ ส่วนคนนี้เนี่ยเป็นนักกีฬาของโรงเรียน คือแม่งจะไม่มีใครเหลืออยู่ในโรงเรียนแล้วนะ แล้วนี่คนนี้ค่ะ คนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขากลายเป็นบ้าไปแล้วนะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าครูขอฆ่าทิ้งแล้วกันนะ ไม่อยากพูดอะไรดราม่าว่ะเดี๋ยวมันไม่ดีอ่ะ เธอไปยืนมานี่เธอไปยืนตรงนี้เธอ คือตอนนี้เนี่ย รุ่นน้องที่เป็นนักเรียนชายเนี่ยแทบจะหมดโรงเรียนแล้วนะคะโรงเรียนของเราเนี่ยมีนักเรียนชายเหลือเพียงแค่4คนเท่านั้นน่ะแล้วนี่เขาก็ใส่ชุดอยู่บ้านมาด้วยอ่ะครูว่าครูไม่ให้ผ่านดีกว่านะคือเด็กชายทรงพลเองขยับมาตรงนี้สิเองเป็นเอ๋อหรือไงเนี่ยครูก็บอกว่าให้เองขยับมาตรงนี้เด็กชายทรงพลครับรับหนึ่ง โอเครู้เรื่องนะคือครูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าปิดเทอมไปเนี่ยนักเรียนเป็นอะไรกันไปหมดนะดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ นะแล้วนี่ก็ใส่ชุดกีฬามาเนี่ยครูไม่ผ่านแล้วกันนะเอาเป็นว่าครูจะให้นักเรียนรุ่นน้อง2คนนี้ผ่านเข้ารอบแล้วกันคือตอนแรกเนี่ยจะให้นักเรียนรุ่นพี่เนี่ยโหวตแหละแต่ ก็แต่งตัวมาแบบเรียบร้อยแล้วก็ไม่เหมือนนักเรียนนะครูก็เลยจำเป็นที่จะต้องคัดออกนะคะ ตอนนี้นะ เธอเดี๋ยวครูจะตั้งชื่อให้เขาก่อนนะคะคนนี้เนี่ยชื่อเกลิกพลนะคะส่วนคนนี้เนี่ยชื่อทรงพลนะเองจำไว้เลยว่าไอ้นักเรียนรุ่นพี่ที่เองเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยดูหน้าไว้เลยนะว่าคนไหนที่เองไม่ชอบอ่ะคนไหนที่เองรู้สึกว่าแบบเกลียดมานานแล้วรุ่นพี่คนนี้เนี่ยหมั่นไส้มานานแล้วนะสวยก็ไม่สวยเลยทำตัวเหมือนสวยนะ เองเก็บเอาไว้ในใจนะหัวข้อวันนี้เนี่ยเองจะต้องเลือกคนที่เกลียดที่สุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเองวิ่งไปจัดการคนที่เองชอบก่อน5คนทรงพลเองไปจัดการ5คนที่เองชอบถึงว่าฆ่าทิ้งนะเกิกพลก็เหมือนกันเอาออก5คนคนที่เองชอบอะไปเร็วแต่คนที่เองเกลียดเนี่ยเองเก็บไว้ก่อนไม่งงนะ
Okay.
คนที่ชอบเอาออกค่ะนั่นแหละนะ คนที่เกลียดเนี่ยเก็บไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวครูจะขอถามเหตุผลด้วยว่าเธอเกลียดเขาเพราะอะไร5คนรีบๆเร็วๆเข้าเลสโซนมาแล้วนะด่วนเลยเร็วๆมานักเรียนทุกคนมาแอบในห้องน้ำก่อนค่ะตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ ทางธรรมชาตินะคะแล้วทำไมนักเรียน2คนนี้เนี่ยเขาทำทรงผมแบบ เหมือนกันมากอะดูดิ หน้าตาก็เหมือนกันโอเคไปยืนเข้าแถวเหมือนเดิมเลยค่ะยืนเข้าแถวเหมือนเดิมเองไปฆ่าออกอีก5คนดิทำไมนักเรียนผู้หญิงมันเหลือเยอะจังเองเก็บปืนในกล่องเนี้ยไปฆ่าก็ได้ปะเร็วเข้า มีปะในกล่องเนี้ยมีปืนป่ะหยิบเก็บไปยิงเลยเร็วๆ5คนเองด้วยดิเองไปฆ่าถ้าเองไม่ฆ่าเนี่ยครูเดี๋ยวครูจะฆ่าเองแทนนะเองชื่ออะไรเนี่ยเกิดพลใช่ปะไปฆ่าออก5คนเร็วๆครบแล้วเหรองั้นนักเรียนหญิงมายืนรวมกันตรงกลางตรงนี้เลยค่ะมายืนรวมกันตรงหน้านักเรียนรุ่นน้องตรงนี้เลยด่วนตรงที่เป็นรูๆเนี่ยมายืนตรงนี้ค่ะไปแถวตรงนู้นน่ะมองไม่เห็นนะมายืนรวมกันหน่อยค่ะครูมองไม่เห็นไม่ยืนที่เดิมอ่ะ อุ้ยตอนนี้เนี่ยต้องรีบเลือกแล้วนะคะวงมันบีบเข้ามาแล้วอ่ะ เองไปฆ่าทิ้งให้หมดเลยคนที่เองชอบอ่ะให้เหลือแค่4คนนะทำยังไงก็ได้อ่ะเร็วๆเกิดพลกับทรงพลอ่ะเองไปฆ่าทิ้งให้หมดเลยคนที่เองชอบอ่ะเร็วๆไปเร็วๆให้เหลือแค่เองเก็บไว้อย่างละ2คนนะแค่นั้นกิจกรรมนี้เนี่ยครูไม่ต้องเลือกเลยนะคะครูให้นักเรียนเป็นคนจัดการหมดเลยโอเคดีมากดีมากดีมากทรงพลเกิกพลนั่นแหละนั่นแหละจำเอาไว้ด้วยนะคะว่าให้เลือกคนที่เกลียดอ่ะฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วย หยุดค่ะหยุดค่ะหยุดค่ะเกิดพลกับทรงพลเอ็มตรงนี้ตอนนี้เนี่ยเราเหลือนักเรียนผู้หญิงรุ่นพี่อยู่4คนนะคะช่วยขยับมายืนใกล้ๆข้างหน้าคุณหน่อยค่ะขยับมายืนใกล้ๆกันหน่อยค่ะจะได้มองเห็นง่ายๆนะคะเนี่ยสองคนนี้นะคะขยับมายืนใกล้ๆหน่อยค่ะอันนี้คือคนที่เกลียดเหรอเนี่ยทำไมดูเหมือนจะเป็นคนที่ชอบเลยทำไมเขาสวยจังเตรียมคำตอบไว้ด้วยนะว่าเองเกลียดเขาเพราะอะไรอ่ะนักเรียนชายเนี่ยมันจะมี2คนไม่ได้นะนักเรียนชายเนี่ยมันจะต้องมีแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้รุ่นพี่ผู้หญิง4คนนี้นะวิ่งไปต่อแถวนักเรียนรุ่นน้องที่เกลียดเหมือนกันเลือกคนที่เกลียดนะ2 3วิ่งไปต่อแถวเลยค่ะคนที่เกลียด คนที่เกลียดนะ ไม่แล้วคือทุกคนพร้อมใจมาเกลียดไอ้น้องทรงพลหมดเลยแต่เกิกพลเนี่ยไม่มีใครเกลียดเขาเลยว่ะเนื่องจากว่าเขาน่าจะเป็นคนดีแหละนะโอเคถ้าอย่างนั้นโดนคัดออกนะเข้ามาในวงเลยค่ะเข้ามาในวงเลยค่ะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะเป็นตาของรุ่นน้องชายแล้วนะว่าเขาจะเลือกรุ่นพี่ผู้หญิงคนไหนที่เขาไม่ชอบผู้หญิงยืนตรงนี้ค่ะผู้หญิงตรงนี้ โอเค เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะยิงทำไมอ่ะเมื่อกี้ตกใจมากเลยค่ะปืนลั่นนะคะนายทรงพลนายถือปืนนี้ไว้ค่ะนายทรงพลนายไปยิงออก1คนคนที่ชอบเอาเร็วๆเข้าตอนนี้เหลือ นักเรียนรุ่นพี่อยู่3คน คนแรกเนี่ยจะเอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนนะตอนนี้จะเหลือนักเรียนรุ่นพี่อยู่2คนนะคะคนแรกเนี่ยชื่อน้องณัฐมนค่ะณัฐมนเนี่ยเป็นนักเรียนหญิงที่ค่อนข้างที่จะเกเรมากนะชอบมากเรื่องการตบตีเรื่องแย่งผู้ชายเนี่ยข่าวนี่ฉาวมากเลยนะค่อนข้างเกเร ทรงพลเขาก็เลยไม่ชอบนะส่วนผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอชื่อว่าน้องภัทริดา ภัทริดาเนี่ยก็เป็นนักเรียนที่ การเรียนนี่ไม่เอาไหนเลยนะคะโดดเรียนทุกวันมาโรงเรียนทุกวันค่ะแต่ไม่เคยเข้าเรียนนะทรงพลก็เลยบอกว่าไม่ชอบเลยอ่ะเอาเปรียบเพื่อนแล้วก็ชอบให้เพื่อนเช็คชื่อให้เกลียดมากวิ่งตามมาในวงก่อนมาวงมันบีบละทรงพลเข้าใจแหละนะว่าทรงพลเนี่ยมันเกลียดทั้งคู่เลยเองจะต้องเลือกคนที่เองแบบเกลียดที่สุดนะ number one ทรงพลมันถึงเวลาแล้วแหละที่เองจะต้องเลือกคนที่เองเกลียด เกลียดเข้าไปถึงลำไส้ใหญ่เองอ่ะพร้อมมาจะต้องเลือกนะเว้ยคนที่เองเกลียดที่สุดเองเก็บเอาไว้นะส่วนคนที่เกลียดน้อยกว่าเนี่ยเองไปฆ่าทิ้งซะเองจะเลือกใคร เองเดินไปฆ่าทิ้งไป แล้วเองเก็บคนนั้นเอาไว้ ไปเลย เขาจะเลือกใครคะ ระหว่าง ชื่ออะไรวะจำไม่ได้วะ ระหว่างเบอร์1และเบอร์2เขาจะเลือกใคร เอ้ย เขาเลือกคนนี้ค่ะรู้สึกว่าจะชื่อน้องณัฐธิดานะ เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเลยอ่ะ คนที่ชอบมาโรงเรียนแล้วก็ให้เพื่อนชอบเช็คชื่อให้เนี่ยโคตรเอาเปรียบเลยอ่ะนะ แย่มากไอเราก็ตั้งตาเรียนเนาะแต่คนนี้เนี่ยไม่ต้องเข้าเรียนเพื่อนก็เช็คชื่อให้โอเคครูเข้าใจเองนะว้าวเป็นเด็กใหม่ทั้งคู่เลยนะคะ เด็กใหม่ทั้งคู่เลยค่ะ เดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์ทรงพลก่อน อยู่ไหนวะสวัสดีค่ะทรงพลได้ยินไหมคะทรงพลอายุเท่าไหร่ครับทรงพล
ได้ยินครับ อายุ11ครับ
ครูพอทราบมาบ้างแล้วว่าเธอไม่ชอบณัฐธิดารุ่นพี่คนนั้นมากๆเพราะว่าเขาเป็นคนเกเรแล้วก็ชอบโดดเรียนแล้วก็ชอบเปรียบเพื่อนถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่ชอบเขามานานแค่ไหนแล้วครับทรงพลเป็นเวลากี่ปีแล้ว
10 ปีกว่าเลยครับ
10 ปีกว่าเลยเหรอเธอไม่ชอบเขาตั้งแต่ที่เธอเกิดเลยเหรอคะเพราะว่าเธออายุ11ไม่ใช่เหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอครับทรงพลแล้วเธอเจอหน้าเขาทุกวันปะเจอหน้า
ใช่ครับ ครับ แทบทุกวันเลยครับ
เอาจริงๆแล้วอ่ะเธอแอบชอบเขาปะจริงๆแล้วเธอเกลียดเขาหรือว่าเธอชอบเขาเอาดีๆงั้นเดี๋ยวครูจะเรียกเขามาคุยกับเธอหน่อยนะ
ไม่ครับ เกลียดครับ
สวัสดีค่ะณัฐธิดา
สวัสดีครับ
เธอรู้ตัวป่ะว่าเธออ่ะมีคนเกลียดเกือบทั้งโรงเรียนเลยเพราะว่าเธอโดดเรียนทุกวันไม่เข้าเรียนแล้วก็เอาเปรียบเพื่อนให้เพื่อนเช็คชื่อให้ต่อไปเธอจะปรับปรุงตัวไหมณัฐธิดา
ครับ ปรับปรุงครับ
เธอจะไม่ทำอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เธอพอจะเนี่ยปรับความเข้าใจกับทรงพลได้ไหม
ขอโทษนะทรงพลต่อไปนี้เราจะตั้งใจเรียนแล้ว
ทรงพลเธอจะให้อภัยเขาไหมเนี่ยเขาขอโทษเธอแล้วเนี่ย
ให้อภัยครับ
แล้วเธอจะเลิกเกลียดเขาได้ไหม
เลิกเกลียดก็ได้ครับ
เลิกเกลียดก็ได้โอเคกลับมารักกันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ทรงพลก็ต้อง จุ๊บณัฐธิดาแล้วแหละ
ดีกันนะครับจุ๊บมั่ว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
โอ้คือแบบจากคนที่เกลียดกันกลายมาเป็นคนรักกันเฉยเลยอ่ะยินดีด้วยนะคะทั้งสองคนเนี่ยก็ กลับมา เป็นเพื่อนรักกันแล้วนะคะเย้ขอบคุณด้วยนะคะที่มาร่วมกิจกรรม